สวัสดีค่ะแม่หมอพิมมี่ไพ่ยิปซีพลังบวกนะคะ วันนี้แม่หมอกสิมาดูดวงไพ่ยิปซีให้คนที่เกิดวันจันทร์ในเดือนมิถุนายน 2563 นะคะ เฮามาเบิ่งไพ่ของเจ้าชะตากันนะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์แม่หมอนำเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะไพ่ของเจ้าชะตาก็ได้8ดาบกับคิงถ้วยนะคะช่วงนี้ ภาพโดยรวมของเจ้าชะตาคนเกิดวันจันทร์นี่ก็ คิดมากนะคะ กุ้ม หาทางออกบ่เจอนะคะ กะแม่หมอขอแนะนำว่าควร ใช้ชีวิตแบบมีสตินะคะเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดนะคะ ส่วนมากนะกะ ปัญหาต่างๆที่สิเข้ามากะมันสิมาจากคนอื่นบ่แม่นเราเป็นต้นเหตุเนาะค่ะ ก็ดีอยู่อย่างมีไพ่คิงถ้วยนะคะ เป็นไพ่ใบที่สองก็สิ มีผู้ใหญ่ใจดีคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือคอย ให้ความคิดเห็นนะแล้วก็ส่งเสริมให้ก้าวหน้านะคะ หรือบางเทื่อนะคะในช่วงนี้นะคะเฮาก็สิเจอ คนใจดีเข้ามาในชีวิตนะคะ ต่อไปในด้านการงานเนาะค่ะ การงานก็สิได้เด็กดาบกับ ไพ่พระสังฆราชนะคะก็หมายความว่า ช่วงนี้เนาะค่ะ การงานของเฮาก็ สิมีปัญหานะคะ สิมีปัญหาแล้วก็ อาจสิ การงานอาจสิได้รับความเสียหายนะคะเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องควรใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ อย่าเป็นคนดื้อรั้นมุทะลุนะคะที่จริงแล้วไพ่พระสังฆราชขึ้นนี่แสดงว่างานที่เฮาเฮ็ดผลงานของเฮาดี โดดเด่นนะคะแต่ขอให้ปรับปรุงเรื่อง ความดื้อรั้นความมุทะลุและก็ปรับปรุงเรื่องมนุษยสัมพันธ์นะคะ ให้เป็นคน จั่งใดล่ะให้เป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ให้รู้จักทักทายคนอื่นและก็พูดคุย ในทางที่สร้างสรรค์นะคะคิดบวกนะคะ ต่อไปด้านการเงินเนาะค่ะ คนเกิดวันจันทร์ในเดือนมิถุนายนนี่การเงินก็สิได้10ดาบกับ4ถ้วยนะคะ มีปัญหาเรื่องเงินนะคะ <coughs> มีปัญหาเรื่องเงินแล้วก็มี เป็นศัตรูด้านการเงินกับเจ้าของนะคะมีเงินมากก็ใช้ไป บ่มีเงินเหลือใช้บ่มีเงินเหลือเก็บนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็ มีเหตุสิต้อง ได้จ่ายเงินไปแบบบ่คาดคิดนะคะ แฮ่งบ่มีเงินก็แฮ่งต้องใช้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ แม่หมอขอแนะนำก็ขอให้ ช่วงนี้การเงินถึงวิกฤตนะคะ ก็มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะทั่วโลกเศรษฐกิจบ่ดีเนาะค่ะหลังจากที่ เชื้อหวัดเนาะเชื้อหวัดโควิด-19 เข้ามาในประเทศไทยเฮาล่ะหรือเข้ามาในทั่วโลกนี่ก็วิกฤต ทางการเงินก็ อิหยังก็แล้วแต่การงานการเงินก็ บ่ค่อยดีเนาะค่ะ ก็แม่หมอขอแนะนำนะคะให้ไปทำบุญนะคะทำบุญตามที่ เฮาพอใจเฮาอยากเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะแม่หมอแนะนำ อยากให้สวดมนต์นะคะสวดมนต์ทำสมาธิ แม่หมอมี มนต์มหัศจรรย์บทหนึ่งนะคะที่ดีแบบดีมากๆเลยนะคะถ้าผู้ใดนะคะ คนวันจันทร์สนใจหรือผู้ใดก็แล้วแต่ที่สนใจก็ทักในห้องแชทแม่หมอเด้อค่ะแม่หมอสิให้ฟรี บ่คิดตังค์นะคะ ให้เพื่อว่า เพิ่มบุญกุศลนะคะล้างชะตากรรมเพิ่มบุญกุศลนะคะต่อไปนะคะ ในด้านความรักเนาะค่ะ ด้านความรักของคนที่เกิดวันจันทร์ในเดือนมิถุนายนนะคะ ก็ได้ เก้าดาบกับห้าดาบความรักก็บ่ดีเนาะค่ะ เว้าบ่ฟังความกันทะเลาะเบาะแว้ง กันตลอดนะคะช่วงนี้ ปัญหาความรักที่มีมานานก็ถึงขั้นวิกฤต มีโอกาสได้เลิกลาเนาะค่ะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็บ่ยอมกันนิสัยเอาแต่ใจเจ้าของนะคะ ช่วงนี้มาถึงขั้นสิต้อง มีแววว่าสิ ถึงวิกฤตแล้ว อาจสิเลิกลากัน มีเปอร์เซ็นต์เลิกกันหลายนะคะ 80% นะคะ ของการเลิกลานะคะ ต่อไปสรุปนะคะ ความรักก็บ่ดีการเงินก็บ่ดีเนาะค่ะไปทำบุญเด้อแล้วก็ทักมาเอาบทสวดมนต์นำแม่หมอเด้อเดี๋ยวแม่หมอเอาบทสวดมนต์ให้ไปสวดสิได้ ล้างชะตากรรมสิได้เพิ่มบุญกุศลนะคะ สิได้เป็นคนใจเย็นลงนะคะต่อไปบทสรุปนะคะ ได้6ไม้ กับ คิงไม้ก็แสดงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเดี๋ยวก็มันก็สิเริ่มดีนะคะหลังจากที่เราทำบุญมาแล้วเนาะค่ะ ก็แม่หมอขอแนะนำเนาะค่ะ การทำตัวตามสบายๆนี่ก็สิเฮ็ดให้ชีวิตบ่ก้าวหน้า ควรปรับปรุง ตัวเจ้าของให้เป็นคนมีความกระตือรือร้นนะคะ ชีวิตสิประสบผลสำเร็จ ควรปรับปรุงตัวนะคะมีคิงใหม่บ่แม่นเฮ็ดงานแต่อย่างเดียวนะคะปรับปรุงเฮ็ดงานเก่งโพดนะคะคนเกิดวันจันทร์แต่ว่าควรปรับปรุงตัวให้เป็นคนมองโลกในแง่ดีนะคะยิ้มแย้มแจ่มใส ทำตัวให้เป็นภาวะผู้นำนะคะ อย่ามัวแต่เป็นคน อย่าเป็นผู้ตามอย่างเดียวต้องเป็นผู้นำนะคะมีอีหยังกะ ควรแย้งควรขัดกะ แย้งแล้วก็ขัดอย่างมีเหตุผลเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนคลิปหน้าก็เจอกันใหม่อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์แม่หมอนำและอย่าลืมไปทำบุญเพื่อเสริม ดวงชะตานำแล้วก็อย่าลืมทักไปเอาบทสวดมนต์นำแม่หมอเด้อค่ะแม่หมอแจกฟรีนะคะ สวัสดีค่ะ